ใช่ไหมหมูยอหมูยอสอง
สอง พี่โจ๊กอะไรคะ
เอาไส้อั่วด้วย
ไส้อั่วสอง
อ่ะอ่ะไว้อวดยังไม่กินนะ
หนูกิน
ออกสองสองเลยนะ
โจ๊ก
โอเคครับ จัดเลย
เอาอะไรเพิ่มอีกไม่แล้ว
หมูยอสองไส้อั่วสองขอชิมหน่อยดิ
แค่นี้
อืม หมูไส้อั่วร้านเขาอร่อยว่ะ อืม หอมมาก ตัวกุ้งมาก รอบดึก
ไส้อั่วหอมดีอ่ะ มันไม่แบบมันเลี่ยนๆอืมมันไม่มันมันเลี่ยนเลี่ยนอ่ะ
ไส้อั่วเหมือนไส้กรอกอีสานเลย อืม น้องครับขอน้ำพริกหนุ่มอีกถ้วยหนึ่ง เอาแต่น้ำพริก
ตอนนี้คันขาอ่ะ
อืม
มันเริ่มตกสะเก็ดแล้วมันคัน
อ๋อแผลเหรอ ไงร้านป้าเตอเนี่ย น้ำพริกหนุ่มนี่นี่ไม่อ้วนเลยไม่อ้วนเลยแต่ละอย่าง ไม่อ้วนเลยครับทุกคน
ไม่มีมันนะไม่มีมันไหมมันอะไร
โอ้มาแล้ว โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า อยู่ร้านป้าตือครับคุณตูลี่ร้านป้าตือครับ
ขอจาน
อยากกลับไปวางที่เดิมโรเบิร์ต ก็เปิดพื้นที่ เนี่ย ซุ่มโอ้โหทอดกรอบเลยอันนี้ อืม
เมื่อกี้คุณขิงใส่ชุดนอนแล้วอ่ะ เมื่อกี้คุณขิงใส่ชุดนอนอาบน้ำใช่ไหม
หรอ
ว่าดีดวง
เสียดายอ่ะเลยไม่ได้แบบมา สนุกสนานกับกิ่งแล้วก็คือ
อืม
อืม
พอ
ขอบคุณครับ
แบบ อาทิตย์หน้าว่ากันใหม่นะ
อื
<coughs>
ม
แต่กิ่มก็ลงมาดึกทุกวันแหละ
อืม
ขอบคุณที่ช่วยปิดแกลเลอรี่ให้นะครับหนึ่งท่าน
เมื่อวาน ที่เมฆมาเพราะว่าสักที่กิ่มเสร็จแล้วอ่ะ กิ่มจะนั่งแคปกลับพี่เมฆเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปส่งก็เลยได้มา
อืมเขาขับรถมาส่งค่ะ แบบอุ๊ย แบบไม่เจอเมฆนานมากอ่ะ
คุณไม่ขายป่ะ
กิ่มไปเติมค่ะ
เติมไงนี่เหรอ
เติมให้มันชัดขึ้น
อืม
มีเรื่องดราม่าด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เล่าตอนนี้ไม่ได้นะ
ทำให้ครั้งแรกเหรอ
คะ
เรามาให้
เติมมาแค่นี้เพราะว่าไม่ได้มีรอยใหม่ไม่ได้นัดกันล่วงหน้าคือเขามาทำให้พี่อุ้ม
อะไรอ่ะ
พี่อุ้มก็เลยบอกว่า
อืมขอบคุณครับ
มานั่งเล่นด้วยกันไหมก็เลยไป
ขอบคุณครับ
แล้ว พี่อุ้มก็เลยบอกว่าบอกพี่เมฆว่าเติมให้กิ่มหน่อยแบบเพราะว่าพี่อุ้มตอนเอาดิสนีย์นอนจะได้มีอะไรทำ
ขอบคุณครับทุกคน
เออ
เมฆน่ารักเนาะ
น่ารัก เขาก็มาส่งที่บ้านด้วย
ตอนแรกผมก็คิดว่าหนุ่มที่ไหนขี่ปอร์เช่มาส่งคุณ
เขาก็ว่ากิ่มพี่จะทำหน้าอย่างเงี้ยแบบใครวะ ใครวะ
จริงเหรอ
ปอร์เช่พี่พี่เมฆขับปอร์เช่สีฟ้าของนางมาส่ง
แล้วภูผานึกไงเข้ามา
วันเกิด
อ๋อ
วันเกิดมาแบบไม่บอกว่าวันเกิด
อืม อ่ะเรารู้ได้ไงอ่ะเอาบอกทีหลัง
บอกทีหลัง
มาบอกตอนจะกลับ
เอ้า
ไอ้เมฆอ่ะ
ภูผา
กูว่า ประมาณแบบขี้เกรงใจ
อืม มามีมารับอีกอะดิ
น้ำชักอย่างนี้
พ่อมารอ
เอาเหรอพ่อมารอรับ
ไม่พ่อนอนนวดรอเลย
เหรอ
แล้วเสร็จแล้วก็เลยไปบอกพ่อว่า
อืม
พ่อครับ ผมขอโทษนะครับดึกแล้ว
เออจริงเหรอ แล้วพ่อว่าไง
เออไม่เป็นไรแล้วกลับเลยปะล่ะ กลับเลยครับกลับเลย ไม่ต้องไปบอกกูนะตอนแรกพ่อนึกว่าพี่ยังไม่รู้จะให้แอบกลับบอกเลยว่า
อืมขอบคุณครับ
บอกไปแล้วครับ
ลูกรักหัวแก้วหัวแหวน แบบนี้ก็ไม่มา
ขอบคุณครับ
ใช้ดวงไม่มา
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
แล้วเมื่อคืนนี้เลิกกันกี่โมงอ่ะ
ตีสาม ครึ่ง
ฮะคุณภูมิมาแล้วเหรอ
นั่งคุยกัน
พูดจริงปะเนี่ยคุณภูมิอยู่ไหน
นั่งคุยเรื่องพี่เมฆ
ไหนคุณภูมิ คุณภูมิชาวไร่ช่องจริง ภูมิ
แต่ว่าแฟนเขาก็ไปบ้านพี่อุ้มนะ
มาก็ดีละพอดีว่าพี่อ่ะ
แฟนพี่อุ้มก็ไปบ้านพี่อุ้มเหมือนกัน
อยากจะแบบเอาไอ้ดีเจเพชรจ้าช่องนั้นอ่ะย้ายสลับใหม่อีกโทรศัพท์เครื่องนึงแต่มันจะส่งอีเมลไปหาภูมิอ่ะ
อืมก็ไปบ้าน
มันเลยทำให้พี่อ่ะ สลับโทรศัพท์ไม่ได้
ออยเลยอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ เราเคยคุยกันในแชท ของของช่องแรกพี่อ่ะตอนนี้มันบินหาวันหาวอน แล้ว โอ้ยขอบคุณครับ คุณ
แต่นั่งวันไม่คุยกัน
คุณแก้วสองใบ
ถ้าไม่ติดว่าวันนี้พี่เขามีไปสัมภาษณ์เขาก็คุยถึงตีห้า
เราจะติดต่อกันทางไหนดีวะ
เหมือนทุกทีเจ็ดโมงแต่ไม่มีใครอยู่ด้วยนะ
ใครมีสัมภาษณ์
คุณบูม
ก็พี่เมฆไงวันนี้เขามีสัมภาษณ์รายการ
คุณเปิ้ล
ผัก
คุณภูมิชาวไร่
แล้วเขาน่ารักแต่คนที่ตอน
อ๋อเปิ้ลเหรอ
คุยกันไม่ได้หรอกกิ่งใช่ไหม
อ้าวคุณเปิ้ลเปลี่ยนรูปแล้วเหรอ
เพิ่งเลิกจริงๆจังๆนั้นลูกเขาจริงๆลูกเขาเป็นทอม
พระเจ้าช่วย คุณเปิ้ลที่รักดูคุณเปิ้ลสิ เป็นหน้าอันนั้นอะสำรองครับที่เป็นหน้าเด็ก
สาวมาก
เห็นปะเออปากแดงๆอ่ะ
ใช่เหรอ
อันนั้นคือคุณเปิ้ล อ๋อขอบคุณครับคุณเปิ้ล
ใช่ไหมอายุสิบห้าอยู่
แชทผมก็ได้แชททางไหนนะ
แต่ตอนนั้นเราคุยเขายังเด็กกว่าสิบห้าป่ะ
จำได้ป่ะที่เมฆเอารูป
แชททางไหนนะ แชททางไหนอะคุณบูม
ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ไง ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ เขาเลิกกับ
เราลงไลฟ์ไหม
ไม่กำลังคุยกับคุณภูมิอยู่ไง
คุณภูมิคือใคร
คุณภูมิคือเจ้าของดีเจเพชรจ้าช่องสำรองอ่ะ
เรื่องนี้อร่อยอ่ะ
ที่เราต้องการรหัสอีเมลอ่ะ
แชทใน TikTok
แชทใน TikTok อันนี้นะเขียวๆนี่นะคุณภูมิ
เวอร์ชันกรอบอร่อย
อันนี้นะอันนี้นะช่องนี้นะช่องนี้นะ
อ๋ออันนี้นะ
คุณภูมิทักมาหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปให้ ไอ ดี บ้านเขียว ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณหายหายหัวไปไหนมาคุณภูมิ คุณหายหัวไปไหนมา
เขาไปดูสาวแล้วที่รักไม่ค่อยพาเขาไปดูสาว
ไม่น่าใช่นะคุณภูมิไม่ใช่คนอย่างนั้น คุณภูมิรู้สึกว่าเขาจะทำช่องให้พี่บีมเป็นหลัก เพราะพี่บีมบินบ่อย ผมไปเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาครับ อืม
อ๋อไปทำงานทำการ
ไปทำงาน เห็นไหมคุณน่ะไปมองว่าเขาไปส่องสาวเขาไปทำงาน เขาเสียภาพพจน์หมดเลยเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษสังคมนะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษสังคมค่ะ กินหน่อยกินอ่ะ
อันนี้น้ำผม
บลูเฟน กินเยอะ แก้อักเสบไม่อันนี้กินไว้ตั้งนานแล้ว วันนี้เพิ่งกินไปสองเม็ด
ขอบคุณครับคุณนิ่ม
แต่หมอให้กินสามครั้ง
เอาข้าวเหนียว
น่ารักครับ
ถ้าพรุ่งนี้หายก็มากินอ่ะ
ใช่
บลูเฟน
พี่ส่ง
ครับผม
ส่งสาวตามร้าน
แก้อักเสบ
กลางส่งสาวตามร้านก็คืออู้ขอบคุณสำหรับดอกไม้ครับพี่เปิ้ล
เพราะว่าพัดกินด้วยนะ
อืม
เขาบอกว่าในตัวยาของมันอะมีแก้อักเสบอยู่แล้ว
ส่งสาว
ส่งอาหารให้สาวตามร้าน
เราก็ไม่ต้องกินแก้มันแก้อักเสบแก้ปวดแก้เจ็บไปเลยค่าอยู่ในนี้หมด
เหรอ โอ้คุณแก้มขอบคุณครับ
บอกว่าส่งสาวตามร้าน
กลางคืนครับ อ๋อแบบ
โรงแรมครับผม
ผู้หญิงทำงานกลางคืนแล้วก็โทรจ้างเราโอ้โห
ระวัง ค่ะ
คุณนิ่มโอ้คุณนิ่มอันดับสิบสี่แล้วเค้กลูกเริ่มเลย
ไอ้ตัวเนี้ยเมื่อก่อนนะพี่จะกินเพราะว่าเป็นไมเกรนไง
ขอบคุณค่ะคุณนิ่ม
ปวด
หนูก็กินเม็ดสีฟ้า
เออเป็นเม็ดสีฟ้าโอ้โหชะงักดีนักแล
อันนี้มาเม็ดเขียวแล้วเดี๋ยวตอนนี้มันทำยาแก้แพ้ด้วยนะ
หมดเกลี้ยง ไม่เหลือสักอย่าง
หรอ
เป็นของมันอะ เม็ดใสๆ
ร้านนี้ปิดเที่ยงคืนนะครับทุกคน นี่ลูกคนจีน เขาถือใช่ไหมห้ามกินข้าวซ้อนจานนี่เป็นไง เป็นไง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นี่ซอง
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะอะไรครับพี่โจ๊กทำไมกินข้าวห้ามซ้อนจาน
มันจะได้แฟนแก่
ไม่ใช่
ได้
ไม่ใช่ล้อเล่น
ฮะ
ล้อเล่น
ไม่ให้คนกินผีกิน
ผีกิน วันนี้ซูชิโร่แฟนกูตั้งจานอย่างนี้เลยสูงเป็นคอนโดไงนั่งกิน
ถึงเขาจะมีศัพท์แฟนกูนะ เขาก็เรียกมานาน สักพักหนึ่งอ่ะเขาก็ขอแซวหน่อย
<laughs>
ไม่ค่อยคุ้นอ่ะ
แต่แซว
อ๋อไอช่องข้างบนคุณภูมิอย่าไปทักนะอันนี้มันไว้สั่งเสื้อ อันนี้เป็น แอดมินตอบไม่ใช่ของเฮีย นอกจากคุณภูมิจะเข้าไปใน ไลน์ Open Chat
พี่แพทหยิบไอ้อะไรไม่รู้ติดขนตาใน เออออกแล้วอุ๊ยแมลง
แมลง ติดเสื้อพี่ติดเสื้อพี่ก่อน
แมลง ขอบคุณครับคุณแก้ว โอ้ยตูดจะรวดคุณปิงกับคุณ ปิดแก้วอย่างสวยงาม ขอบคุณครับ โอ้โห ขอให้ลดน้ำหนักกันได้อย่างมีความสุขนะคะ คุณเจนนี่เห็นในมือของน้องไหมคะเขาเรียกว่าแครบมู เขาเรียกว่าแครบมู นี่นี่ ลดน้ำหนัก จิตใจเนี่ยต้องเข้มแข็ง นะครับเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องเข้มแข็ง ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราต้องกิน เฮ้ยเมื่อเช้าช่างเหลือหกสิบเก้า
ไม่ลงอ่ะ
อ้าวผม ดาวอยู่ไง ผมดาวน้ำหนักไงคุณ ก็ถามผมทำไมลง ผมคุมอยู่ไง
อย่าไปคุมเลย
ผม ผมคุมอยู่ ผมทำซิกแพคให้ดู โอ้โหคุณปิงคุณนิ่ม
มันต้องเติมเพื่อ
บอกคุณปิงเติมเหรียญเป็นแล้วยิงของขวัญสนุกเลยขอบคุณครับ
ไม่ใช่ลดเพื่อ
ไม่ได้ยกแล้วเหล็กอ่ะ
เออ
เลิกแล้ว
อันนี้เอาผอมแล้วนี่
เลิกแล้ว
หืม
เลิกแล้ว
เลิกลดแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
ยกเหล็ก
ปั้นน่ะปั้นปั้นแบบ
มันต้องกินเยอะๆแล้วก็แบบ
ปั้นหุ่นน่ะเหรอ
เออมันต้องกินเยอะๆแล้วค่อยปั้นไม่ใช่เหรอ
เลิกแล้ว
มายังไงก็ได้ ยังไงก็ได้
อันนี้มันจะออกแนวผอมแล้วมันไอ้นี่ไปเปล่า
ถ้ามีซิกแพคมันก็ปั้นง่ายหน่อย มาจากเพะเพะเลยก็โอ้โหไม่รู้ไปเริ่มจับต้นชนปลายตรงไหน
อันนี้ทรงเพะเพะแล้วปั้นใหญ่
ไม่เอาแล้ว หมดแรงบันดาลใจ
ก็ไหนวันนั้นเพิ่งพูดอยู่กับบูธอยู่
ปกติโจก็ออกกำลังกายเหรอคะ
คือฝั่งนี้มันไม่มีที่วาง
ไม่เคยเห็นเนี่ย
ก็เลยต้องไปวางฝั่งนู้นไม่มีกำแพง
เอาของจริงนะไม่เอา เอ ไอ นะ
ใช่ของจริง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดู
เดินคนบอกน่ากลัว
มันจะตัวใหญ่ๆ
สมัยก่อนนะดินักกล้าม
มาก
โจ๊กนักกล้าม
มากอ่ะเสื้อนี้ใส่ไม่ได้อ่ะ
คือแต่ว่าแขนนะเนี่ยแขนนานอะ
โชว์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 ดูท่าเขาโชว์
ให้น้องดูหน่อย
จริงๆก็ยังแขนใหญ่อยู่แต่อาจจะแบบต้องปรับปรุงพุง
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แต่ว่าแค่กล้ามเนื้อมันหดอยู่
แล้วทำไมไม่ออกแล้วอะคะ
กล้ามเนื้อมันหดตัวได้ถ้าเล่นแป๊บเดียวมันก็พองออกมา
ไม่มีแรงบันดาลใจ
แล้วแรงบันดาลใจแต่ก่อนคืออะไร
ไม่ได้หดอย่างเดียวเหี่ยวเลยแถวเนี้ยกลับไปเนี่ย
ไม่ไม่เหี่ยวอีกบ้าไหม
เหี่ยว
การที่กลับไปเล่นให้มันใหญ่อย่างเงี้ยใช้เวลาหลายปีนะ
เหี่ยวน่าจะข้างล่างไม่ได้ข้างบนหรอก
ว้าย
มันไม่ง่ายไง
พี่แพ้
ไม่ได้ใช้งาน
พุงหมาน้อยหรือเปล่า
น้องครับขอ
มันไม่ง่ายนะครับใช้เวลา
น้ำแข็งเปล่าได้ไหมครับ
แล้วแล้วตอนนั้นทำไมถึงเล่นอะคะ
แล้วพอ พี่เล่นมาในอายุ
ทานไหม
เรียนจบตอนสมัยเรียนพี่เล่นกับมันด้วยกัน
เอาอันนี้ด้วย
สมัยเรียนอ่ะที่ไฮเฮิร์
โค้กไม่มีน้ำตาลอ่ะ
แล้วจบไปพี่ก็ทิ้งไปทิ้งไปสามสี่ปีพี่กลับไปเล่นใหม่ แล้วก็พี่เล่นมาตลอดเลยยี่สิบปี ไม่เคยหยุดเลย
เลิกกับแล้วรักก่อนนะ เต
มาหยุด
ได้ดู
มาหยุดมาหยุดเพราะโควิด
ได้ดูอันอันสุดท้ายที่พี่ที่ป้าตือส่งให้ป่ะ
มาหยุดเพราะโควิดแล้วพอแบบ
พระราชดำเนินมาในฝัน
ไม่ได้ไปออกกำลังอ่ะ
ตอนนี้เขามีเพลงอันนั้น
จะไปนะเต
ปล่อยไปปล่อยไป
วิงวอน วิงวอนของโบกี้ไลออนแล้วก็มี ล่าสุดเมื่อเช้ากิ่มฟัง
Slow motion
เอ้ยฟังอะไรนะ พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับ
รักหนูที่สุดเลย
เพลงเพลงเพลงของพระองค์ท่านใช่ไหม
ให้นะคือตามเทรน
เพลงของพระองค์ท่านมี
ทูลกระหม่อม
มีมีหลายหลายเพลงแล้วตอนนี้
ทีแท็กโทเปิดแล้วนะ
เอาช่วยกันเร็ว
มีเลิกกักมีอะไร
ที
คอไม่ไหวแล้ว
อีกนะ
แท็กโทเปิดแล้วนะ
มีหลายเพลงแล้วน่ารักดี
พี่คงจะอยู่
กิ่มชอบจัด
ที่รักขอทิชชู่หน่อย
พี่เพชรว่าจะชวนพี่เพชรไปเที่ยวผับตอนกลางวันตอนเช้าตอนกลางวันไปไหมทีแท็กโทจัด
อ๋อใช่ coffee
อืม
ไอไอยูก็ชวนละ
เร็วเจิมช่วยกัน
ไปกันขายกาแฟนะรู้สึก
คอกิ่มไม่ไหวแล้วแต่มัน
เดี๋ยว
ใช่อุ๊ยโน
มันมันมันคัน
รู้สึกมันขายกาแฟ
ตอนบ่าย
คอ
L
เข้าหรอ
ตอนบ่าย L แต่ตอนเช้าอ่ะ
เจ๊โจ๊กเอาเลยลุย
ตอนเช้ากาแฟ เพราะว่ามันจัดงานไอ้นี่รันตอนเช้า
coffee อะไรสักอย่าง
สวนเบนแล้วก็ไป ที่เที่ยวข้างบนเอ็มสเฟียเขาก็เป็น coffee เว้ยเป็นปาร์ตี้ coffee
เลอะเทอะ
ไม่เลอะเทอะ
หมายถึงไปไปกินเหล้าตั้งแต่บ่ายๆใช่ไหม
ไม่เลอะเทอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม กลางคืนคนไม่เข้า มันก็เป็นการแบบขยายไง
เข้าได้แล้วครับเฮียแอคที่เฮียตามหาเมื่อกี้
เพิ่มแบบเพิ่มเวลา
ของเฮียเข้าได้ของเฮียใช้อยู่แต่ว่า
เพิ่มเวลาขยายปริมาณจำนวนลูกค้าขึ้น
ถ้าคิดว่าเกิดไหม
แต่ว่า
เปิด
มันเป็นอีกเครื่องหนึ่ง
เป็นไวรัลหนักมากตอนเนี้ย
แต่เฮียอยากจะมาไลฟ์ในเครื่องเนี้ยมันมัน
ไม่เชื่อแบบแป๊บเดียว
มันไม่ได้ มันจะให้ไปยืนยันนู่น
แต่หนูว่าถ้าเขาทำ
ไม่มันไม่ได้จัดมันไม่ได้จัดวันธรรมดานะมันจัดเสาร์อาทิตย์นะ
ยืนยันนี่
ไอ้กลางวันอ่ะตอนบ่ายอ่ะมันจัดเสาร์อาทิตย์นะ
แล้วบอกหลายฝั่งให้ว่า
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน
ยิ่งมึงจัดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ยิ่งเป๋อะเพราะอะไรวะ
แต่คนไปร้านเหล้าก็ไม่ค่อยตื่นเช้าป่ะคะ
ใช่ คนไปร้านเหล้านะ
เพราะกว่าจะแต่งตัวบ่ายต้องตื่นตั้งแต่ประมาณอ่ะสิบโมง
แต่มันก็อาจจะมี target กลุ่มประเภทแบบ
ได้จ้าได้จ้า
ไม่ชอบอยู่กลางคืน
ขอบคุณมากเลยครับภูมิ
ฟังนะ ฟังนะ ศุกร์เสาร์เนี่ยคนไปเที่ยวแล้วถือว่า คือมันศุกร์คืนวันเสาร์คนไปเที่ยวแล้วกลางคืนถือว่า โดยส่วนใหญ่แล้วมันเสือมาจัด เสาร์อาทิตย์
ก็อย่างที่บอกไงมันก็มี target กลุ่มคนละประเภท
มี target เพราะร้านมันเล็กกระต้อยเดียวไง
ใช่คนละประเภท
โจ๊กมัน
ที่เขาอยาก
ตรงนั้นมัน
ไม่ได้
จะเที่ยว
มีโรงแรมมั้ยมีโรงแรมก็เลยมีแขกแหละ
มี ใช่ที่อยากจะเที่ยวตอนกลางวัน
เฮียว่าเขาทำเป็นอีเวนต์แหละใช่ไหม
ใช่
แต่มีแต่คนใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะเห็นในภาพอ่ะ
มีดำด้วยบางวันก็ดำอย่างเดียว
อืม
คุณช่วยกันจะเหลือไม่ดี
เมียใครสวยจัง
เดี๋ยวที่เหลือหวยไม่ถูกนะเว้ย
ขอบใจ
บอกก็ตึงแล้วเลยพยายามเคี้ยวเลย กินหมดเขาจะกินลวก ก็
เฮียบอกเขาไปสิว่าเมียใคร
เมียเฮียเอง เหมือนที่ภูผาเมื่อวานอะ
ไปดูหมอกไหมครับดูหมอก
แป๊บหนึ่งเพื่อนเสียดายที่หมดอ่ะ
ที่เขาพูดอะ ให้เฮียเริ่มก่อนนะ
พี่เฮียเรื่อง
ตรงนี้ก็อยู่ได้ไม่มีคนว่าเพื่อน
ไม่เอาเลยโดนเดี๋ยวลาม่า
นะ
ดราม่า
บอกวันนี้มันจะดังมากเลย
เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ไปด้วยพวกคุณจะได้เมากันได้ อืม ไปดูหมอกกัน ผมลงมาเหลือหกสิบเก้าแล้วนะครับ จาก สิบวันที่แล้วไหมสิบวันที่แล้วก็เจ็ดสิบสาม โอ้สติ นี่ครับป้าตือ สวัสดีครับป้าตือ นี่ครับป้าตือวันนี้ ป้าตือซี่เจียววันนี้ ไม่เอาครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่แวะมาดูกันนะครับ น่ารักมากๆเลย น่ารักที่สุด ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะทุกคน ฝนตกปล่อยๆอ่ะ อืมขอบคุณครับ ฝนตกปล่อยๆทุกคน ทานข้าวกันหรือยังครับมื้อดึก เฮ้ย อะไรวะ กดอะไรเล่นไปวะกู นี่ครับร้านป้าตือเป็นประมาณนี้ครับบรรยากาศ โอ้คุณเปิ้ลพูดซะหิวเลยยอด คือ ร้านป้าตือเขาไม่เนี่ยครับ ร้านป้าตือเขาไม่ขายแอล เฮียทำยังไงใช่ไหมครับคุณเลิฟ ก็ กินอาหารนะครับมื้อแรก หกโมงครึ่งหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็น เริ่มกินครั้งแรกตอนหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ไม่กินของทอด นะครับ ไม่กิน ขอบคุณครับคุณเปิ้ลจอลลี่มาแล้วดินแดนแห่งหัวใจ คือเราก็มาเริ่มหกโมงครึ่งนะครับจะกินเบียร์กินเหล้าก็กินได้นะกินไปเลย แล้วก็ พยายามนอนให้เกินหกชั่วโมง สวัสดีคุณจ้าโอด้วยนะครับแนะนำร้านน้ำเงี้ยวฮิวใจค่ะข้างๆกันไหนขอดูสิ นี่เหรอ นี่มันหมูกระทะไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่มันเจ๊ เจ๊ฝ้ายหมูกระทะนะทุกคน ตรงนี้เขาหมูกระทะกันอยู่นะทุกคน สวัสดีนะครับ คนดูประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะครับ ร้านปิดเที่ยงคืนใครจะมาก็แวะมาได้นะครับนี่ร้านป้าตือ ไป พากลับไปหาเพื่อนๆดีกว่า ไม่ใช่มันมันไม่เหมือนมันคล้ายๆ ไอ เอฟ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ ไอ เอฟ นะครับ เพราะว่า ไอ เอฟ เนี่ยตื่นมาห้ามกินอะไรเลยนะครับจนกว่าจะถึงเวลาแต่ของผมว่ายังกินกาแฟอยู่ อ่า
ค่ะ
คุณคุยเรื่องเอ่อช่างอยู่เหรอ
เขารอ คุณกัน
เรื่องเรื่องเรื่องช่างเหรอเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังในรถนะ
ลง ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่า เพราะว่าไม่มีใครบอกไม่มีใครพูดเพราะว่าไม่มีใครพูดใส่หูเขา
เรื่องช่างอะไรช่างมันเหรอ
เปล่าช่างแม่ง ช่างแม่ง หลอนเลยอ่ะ กลัวขึ้นรถไปแล้วเจอกลิ่นนั้นอ่ะ
มันไม่เห็นมี ไม่เห็นมีใครได้กลิ่นเลย
โอ้ย
กินอะไรได้กลิ่นนะ
จมูก จมูก
เออ
ใส่นักเปล่า
ไม่ใช่
พี่จำได้ไหม
ไม่อยาก
ที่พี่
ไม่อยากเมาเดี๋ยวช่องบิน
ที่พี่
กินตีนใช่ปะตีนตัวเอง
แต่งเหรอ
ต้องนั้นน่ะ
น้องคะ
แม่บ้านนะทำความ
นี่นี่เดี๋ยวผมสแกนเดี๋ยวผมสแกน ขอสแกนนะคะ
เดี๋ยวนั้นมึงเลี้ยงกูไปใช่ไหม
มึงจ่ายใครแล้ว
อ่ะ
มึงจ่ายแต่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปคูบาล่าสุด
อืมวันนั้นมันก็เลี้ยงกู
อ๋อ โอเคโอเคโอเคสลับสลับไป
เออ
ขอบคุณครับเจ๊กโจ๊กโอ้โหนี่เสียโจ๊กเลี้ยงนี่เออมีมีขายลอตเตอรี่ข้างหน้าเลยเสี่ยงโชคเลยเจ๊กโจ๊ก
กูซื้อไปแล้ว
ป้าตุนไปแล้ว
เอาซื้อเมื่อกี้เหรอ
ป้าตุนให้เขาหยิบ
อันนั้นขอตุนไม่เกี่ยวกับกู
โอ้
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าถูกขึ้นมา
ถ้ากูซื้อ
ป้าตุนจะเรียน ที คิว เค เขาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
เออ
ถูกรางวัลที่หนึ่งอะนะโอ้
เออ
ซี คิว เคเจ็ดวันอ้วนไตหา
ได้ หมาหมาล่ากินเป็นหมาล่า
ทุกนี้เวลาเห็นแผงลอตเตอรี่แม่งคิดถึงไอ้โจ๊กคนเดียว
กินลิ้นห้อย งวดนี้ก็ซื้อไปเหมาหมดแต่เหลืออยู่ไม่เยอะงวดนี้
โอ้ที่รักโทรเรียกลุงนิดเลยที่รัก
เข้าไป มีไม่เยอะ
ๆครั้งนี้เรากินน้อยกว่าครั้งที่แล้ว
โอ้ตัวเลขสวยมากเลยว่ะ
โอ้โห
ทองหก
หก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 
ตัวเลขสวยมากเลยนะ
หก ราคาดีมากเลยนะ
แสดงว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นฮัลโหลลุงนี้คะมารับ
ปัดปัดตือปัดตือเขาลดให้เราป่ะ
รู้เปล่า นี่ ไม่ไม่มีส่วนลด
โอเค
รู้เปล่า กินนี้เสร็จกลับไปก้าวหน้าหกสามสิบแปดแปดหนึ่งเป็นเก้าก้าวหน้าเฮงทุกคนเว้ย
โอ้โหโอเคสาธุสาธุ
คนเฮงทุกคน อาจารย์โจ๊กอาจารย์โจ๊ก
สาธุ กินอิ่มแล้วปวดอื้อเลยอ่ะ
ท่านหญิงกับท่านพี่
น้อง
สาธุ
หกสามสิบแปดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า
อืม เฮงทุกคนกลับไป นะ
ฝากหน่อยได้ไหมคุณแฟน เดี๋ยวมาใหม่นะครับทุกคนเราขึ้นรถก่อนเดี๋ยวเราจะ ไปนินทาคนบนรถ เรามันแก๊งขี้นินทาอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เคยค่ะกิ่มไม่เคยกิ่มนั่งฟังอย่างเดียว
เราก็แค่ ฟังเฉยๆ ไม่เคยไม่เคยฟังอย่างเดียวพอประตูรถเปิดไหนเหลามาซิเหลามา
อยากอยากใส่ใจ
เนี่ย เฮียปูเสือรอแล้วเนี่ย
บอกแล้วว่าคุณเอาไปซ่าคุณก็ป่วย
คิดว่าลงท้ายก้ามาขาย
เท้ากิ่ง
เอาเหรอ
ไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่นะทุกคน
ไปใส่
เอาเหรอ โอ้ไม่
เดี๋ยวมาใหม่นะ
จำได้ไหม
จุ๊บจุ๊บ
กล้ามาของไปใส่ค่ะ
อ๋อ ตอนแรกก็นึก